รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ดักหนูนะ
เห็นไอ้ซื้อเหล้าไปแบนแล้วนี่
นะ
รถอะ
ถ่ายวิดีโอเหรอ ถ่ายกงนี่ถ่ายกงนี่
อย่าถ่ายนะจุ้มเดี๋ยวคุณเห็นตำรวจเห็นไม่ได้ ถ่ายจุ้มไม่ได้
ใครแบบนี้จะทำอะไรได้
ถ่ายนี่ถ่ายป้านี่ เออ ส่งให้แม่ดูเหรอ่ะ
ถ่ายป้าเออป้าตอนเลี้ยงไก่อะ
ลองไปเอาไว้ตัดต่อ นะทุกคน
ยังหมดอ่ะตาอามก็ไปเล่น
ไม่ไปเล่นดูแล้วตอนนี้สวนกุหลาบไม่ไปเล่นกัน
ไปเล่นเมเจอร์ของไก่
อ๋อมาที่นี่
ย่ายังดูดี ยังเปล่งประกาย ยังมีชีวิตชีวา ย่าดื่มน้ำแร่มิเนเร่เติมสิบแร่ธาตุให้ยังเป็นอยู่
เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เธอดูมึนๆจัง ไม่เป็นทำอะไรนะเบิ่งอยู่ทั้งวัน ดูนะเธอมองมองๆโดนอะไรมันเนาะแล้วนี่เธอได้ลองไปเจอคุณหมอยัง เอ๊ะทำไมเธอดูอารมณ์ไม่ค่อยดี เจอหน้าเธอที่ไรเห็นบ่นอยู่ทั้งปี กินอะไรไปเนาะถึงเป็นเดือดเป็นร้อน หรือเป็นเพราะลำไส้เธอมันไม่ค่อยดีและนี่คือเสียงจากลำไส้เธอไม่กินแต่ของไม่ชอบกินแต่ของทอดอะไรเมื่อไหรจะผอมได้จมูกกระทะหรือเบคอนกระเพาะอาหารไม่ขอใกล้ทั้งของหวานของมันนะลำไส้บอกขอบายอ่ะ ของหวานเอาออกไปอ่ะ ของมันเอาออกไปอ่ะ ของทอดเอาออกไปอยากให้เธอเอาใจใส่อยากให้เธอเอาใจใส่อ่ะดัชชีดัชชีดัชชีดีต่อลำไส้ชีดัชชีดัชชีดีต่อไส้แล้วก็ดีต่อใจช่วยกินดัชชีทุกวันได้ไหม ดัชชีดัชชีดัชชีดีต่อลำไส้ชีดัชชีดัชชีโอ้ลำไส้ขอร้องได้ไหมกินดัชชีด้วยกันได้ไหม ให้ของดีๆมันตกถึงท้องต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมไม่ว่าตอนออกกำลังหรือตอนจะนอนกันหัวถึงหมอนกินแล้วสดชื่นคลายร้อนแต่กินทีเดียวไม่พอโอ้เธอดูแลตัวเองในเธอถือว่าลำไส้ขอร้องโอ้ยใส่ใจกันบ้างสักนิดตอนนี้ยังไม่สายไป ที่เธอจะรักโยและนี่คือเสียงจากลำไส้เธอไม่กินแต่ของไม่ชอบกินแต่ของทอดอะไรเมื่อไหรจะผอมได้จมูกกระทะหรือเบคอนกระเพาะอาหารไม่ขอใกล้ทั้งของหวานของมันนะลำไส้บอกขอบายอ่ะ ของหวานเอาออกไปอ่ะ ของมันเอาออกไปอ่ะ ของทอดเอาออกไปอยากให้เธอเอาใจใส่อยากให้เธอเอาใจใส่อ่ะดัชชีดัชชีดัชชีดีต่อลำไส้ชีดัชชีดัชชีดีต่อไส้แล้วก็ดีต่อใจช่วยกินดัชชีทุกวันได้ไหม ดัชชีดัชชีดัชชีดีต่อลำไส้ชีดัชชีดัชชีโอ้ลำไส้ขอร้องได้ไหมกินดัชชีด้วยกันได้ไหม ดัชชีดัชชีดัชชีดีต่อลำไส้ชีดัชชีดัชชีดีต่อไส้แล้วก็ดีต่อใจช่วยกินดัชชีทุกวันได้ไหม ดัชชีดัชชีดัชชีดีต่อลำไส้ชีดัชชีดัชชีโอ้ลำไส้ขอร้องได้ไหมกินดัชชีด้วยกันได้ไหม
วันนี้คนไทยไส้ต้องดี โยเกิร์ตดัชชี่
ดัชชี่ไทยละมุน หอมอร่อยแบบไทย ไม่ว่าใครก็ขอลอง ลูกชิดกลิ่นนมชมพู เคียงคู่มะพร้าวน้ำหอม ได้ประโยชน์ทุกคำที่ลอง บอกเลยต้องติดใจเอ่ย
ใหม่ เค เอฟ ซี บูดักดังวิงส์
เค เอฟ ซี บูดักดังวิงส์เคลือบด้วยซอสบูดัก
จะให้ผมไปแนะนำไก่นี้ได้ยังไงเนี่ย
เริ่มต้นชุดละ สี่สิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบหก มีนาคมนี้
ดัชชี่ไทยละมุน หอมอร่อยแบบไทย ไม่ว่าใครก็ขอลอง ลูกชิดกลิ่นนมชมพู เคียงคู่มะพร้าวน้ำหอม ได้ประโยชน์ทุกคำที่ลอง บอกเลยต้องติดใจเอ่ย
ตอนเด็กคุณกับน้องคงจะลำบากน่าดูนะ
ไม่นี่คะนึกย้อนกลับไปรวมๆแล้ว ฉันกับน้องก็มีความสุขดีค่ะ
แล้วความสุขของคุณคืออะไรคะ
ชีวิตผมไม่ต่างอะไรจากม้าหมุนหรอกเหมือนจะวิ่งไปข้างหน้า แต่สุดท้ายก็ยังวนอยู่ที่เดิม ตั้งแต่เล็กจนโตอะผมพยายามอยากให้พ่อยอมรับในตัวผม ผมก็ยังเป็นในกระจอกในสายตาพ่ออยู่ดี
เที่ยงหายไวๆนะแล้วต่อไปนี้ก็เลิกนึกถึงอดีตที่แสนเศร้าได้แล้วนะเจ้าแผลน้อย
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว เริ่ม ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ผมเมคินเหมรัศริรายได้ธุรกิจผับบาร์คาราโอเกะคลับรู exclusive ของผม แปดร้อย ล้านบาท เอาคนโง่ที่ไหนมาดูก็ดูออก ว่าตระกูลนี้ใครเอาเงินเข้าตระกูลมากที่สุด ผมทำงานมา สิบห้า ปี พวกมันไม่แบ่งอะไรให้ผมเลย มันบอกว่าผมไม่ใช่สายเลือดตระกูลมัน
แม่ลือท้องตอนแต่งกับอาเมธว่าไม่สามารถให้ลูกสารเลวที่ไหนขึ้นมาเป็นใหญ่ได้
สายเลือด มึงรอดูเลย
แล้วทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์หวังวะก็กูเป็นสายเลือดของเหมรัศรี
พวกลูกหลานของเขา มันพร้อมฆ่ากันทุกเมื่อเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
เพราะในบรรดาพวกเราทุกคนตรงนี้ก็ไม่มีสัจจะบนกองผลประโยชน์อยู่แล้ว
มันคงเป็นสันดานของคนในครอบครัวเราหละมั้งครับ
พอเธอหมดประโยชน์ฉันก็แค่ไม่ต้องการเธอแล้วแค่นั้นนะ
คุณมันก็ไม่ต่างอะไรกับพวกเหมรัศรีเห็นแก่ตัว
ฉันเป็นคนแบบนั้นแหละ คนนอกสายเลือดแบบกูนี่แหละ ที่จะขึ้นมาครองเหมรัศรี
สายรักสายเลือด เริ่ม สิบ เมษายนนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
การเป็นนางคณิกานี่ไม่มีสิทธิ์รักใครเลยเหรอเจ้าคะ
มีสิ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักหรือไม่รักใครก็ได้ทั้งนั้น
ลูกสาวคุณนางทั่วพระนครมีไม่ชอบ ไปชอบนางคณิกาต่ำช้าเช่นนั้นได้อย่างไร
ลูกรักแม่บุญตาที่ตัวแม่บุญตาเองไม่ได้สนใจยศถาบรรดาศักดิ์หรือชนชั้นใดๆ
ถ้าน้องไม่ใช่แม่บุญตาของคุณพี่ คุณพี่จะรักน้องไหมเจ้าคะ
ต่อให้น้องจะเป็นใคร ชื่ออะไร มาจากที่ใด ในเมื่อพี่รักน้องไปแล้ว พี่ก็จะรักน้องตลอดไป
คุณพี่เจ้าขา ดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เริ่ม ยี่สิบสอง มกราคมนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
รู้จักว่าอำพันทะเล
ครับ เฮ้ฉันจะรู้จักยัง